ฉันเป็นคนทำเองเลยขอโทษด้วยนะฟ้าใส เมษาจังรู้ตั้งแต่วันแรกแล้วว่าเจ้าชายนะชอบฟ้าใสมาก ฉันก็เลยเอายาสลบใส่ในน้ำแล้วก็ให้ฟ้าใสกินนั่นแหละ แม่คะหนูจะสายแล้วเร็วๆหน่อยสิแม่กระเป๋าหนูอยู่ไหนอะหนูจะทันรถไหมเนี่ยโอ้ยเอาอีกแล้วลูกสาวแม่
ฟ้าใสกลัวไม่ทันรถนี่คะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันแรกของการเรียนด้วย
อ๋อเรียนเต้นน่ะเหรอลูกไปสิลูกป่าป่าป่าน่าจะมาแล้ว
ฟ้าใสเด็กสาวแสนสวย เป็นนางฟ้าที่สวยมาก
เธอกำลังจะได้ไปเข้าเรียนที่โรงเรียนแก๊งนางฟ้า
หนูจะตั้งใจเรียนนะจ๊ะ ถึงหนูจะมีปีกที่แตกต่างจากแม่
แต่หนูก็รักปีกของหนูนะคะ ใช่แล้วแหละฟ้าใสมีปีกที่ไม่เหมือนนางฟ้าคนอื่น เธอมีปีกคล้ายแมลงปอหรือว่าแมลงวันนั่นเองทำให้เธอดูน่าเกลียด bye bye นะลูกเดินทางปลอดภัย
เอ้ยตื่นเต้นจังเลยฮิเอ้ยเมษาจัง เมษาจังมาแล้ว ไปโรงเรียนกันเถอะ
และแล้วพวกเขาก็มาถึงที่โรงเรียนเอ้าตั้งใจกันหน่อยนะจ๊ะนี่ที่ซ้อมมาทั้งหมดเราจะไปโชว์ให้เจ้าชายดูนะอ่ะข้างหลังนั้นเพิ่งมาใช่ไหมน่ะทำดีๆนะจ๊ะอย่าบอกว่าครูไม่เตือนล่ะ
นางฟ้าใสเต้นก็ไม่เข้ากับเพื่อน ดูเพื่อนด้วยสิ
นางฟ้าที่ชื่อนิสซี่คนนี้ไม่ค่อยถูกชะตากับฟ้าใสนัก
อยากจะเป็นนางฟ้าแต่เสนอหน้ามาเล่นแบบนี้เนี่ยนะโอ๊ยแต่มาว่าฉันนะ
นี่หยุดเดี๋ยวนี้เลยทั้งสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนกันดีๆมันก็ไม่ดีหรือไงเนี่ยและแล้วคุณครูเพลิดเพลินก็ได้ด่าออกไปเพราะว่าพวกเขาทั้งสองนั้นไม่เคยถูกชะตากันเลย แล้วก็มีวันหนึ่งที่ฟ้าใสนั้นก็โดนกลั่นแกล้งอยู่ทุกวัน
ดีจังเนอะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าคุณครูก็พาไปเที่ยวทะเลด้วย แล้วก็ไปโชว์เต้นระบำให้คุณชายดูด้วย เจ้าชายต่างหากล่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเถอะ จะได้มีแรงซ้อม ฉันมีชื่อว่านิสซี่นะ ฉันล่ะพูดเลยนะว่าฉันไม่ชอบนางฟ้าใสมากๆเลย คอยดูแล้วกันนะอุ้ยกับข้าวหนักจังเลยนะ
และแล้วนิสซี่ก็ได้ยื่นเท้าออกมาฟ้าใสสะดุดขานิสซี่หกล้ม
สมน้ำหน้าเซอร์ซ่าสมัดเลยไปกันเถอะฟ้าใสอย่าไปสนใจเลยนางตัวประหลาดฟ้าใสสมน้ำหน้า
แล้วเธอจะแกล้งเขาทำเพื่อ
ฉันไม่ถูกชะตานี่ก็อย่าพูดถ้าไม่ชอบอ่ะ จะตามมาไหมเนี่ย
ใจเย็น
รอก่อนรอก่อน
นิสซี่เป็นนางฟ้าที่หัวร้อนมากๆ และแล้วก็มาถึงวันที่ทุกคนจะต้องเดินทางไปที่ชายหาดเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวพวกเราจะขึ้นเครื่องบินไปนะ เช็คของให้ดีๆล่ะ ไม่ลืมอะไรกันนะ เอ้าเดินไปได้แล้วทุกคน เดี๋ยวเราต้องผ่านการตรวจร่างกายก่อนนะนี่มาสแกนแบบนี้เลยจ้า มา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 โอ้คนต่อไปเชิญได้จ้ะ มาเข้ามาเลยจ้ะ
เฮ้ยทำไมนางฟ้าใสต้องเดินตามหลังฉันด้วยเนี่ย ก็รีบตรวจเร็วๆหน่อยสิรำคาญมากเลย เอ๊ะ ฉันคิดอะไรดีๆออกแล้ว นี่เห่ามันเลยลูก
ซี่ใช้เวทมนต์แกล้งฟ้าใสทำให้หมาเห่า
ตกใจหมดเลย
เอ๊ะทำอะไรผิดหรือเปล่าทำไมมันเห่าเนี่ย
เปล่านะ
ไอ้โบนี่มันคงไม่ชอบหน้าเธอน่ะไปเถอะไปไปเร็วๆฟ้าใสก็รู้ว่าใครเป็นคนทำเธอ
เธอแน่ๆเลย
ฉันจะไปทำทำไมฮะ เดี๋ยวเธอ นี่สองคนนี้หยุดทะเลาะกันได้แล้วรีบไปขึ้นเครื่องเลย มันจะอะไรกันนักกันหนา
โอ้
โอเคค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สายการบิน airline ถึงเครื่องจะสายคุณจะไม่ตายโดยลำพัง
เฮ้ยมันน่าขึ้นไหมเนี่ย
เอาล่ะทุกคนไปนั่งที่ได้เลยนะคะ ส่วนฉัน business class นะคะไปนั่งตรงนู้นเลยจ้า
ในที่สุดฉันก็ได้นั่งแล้ว
เป็นยังไงล่ะแกได้นั่งแบบฉันไหม
ฉันน่ะได้นั่งแบบ วี ไอ พี เลยนะจ้าบ๊ายบายโอ้ยมันสบายจังเลยนะนางฟ้าใสคงอิจฉาฉันมากละสิฉันรวยกว่า
ไม่ชอบนิสซี่เลยนิสซี่ชอบแกล้งฉันน่ะ
ก็ชอบพูดแล้วก็ชอบอะไรก็ไม่รู้
ฉันเริ่มจะโมโหเขาแล้วนะทำอะไรก็ผิดเอาเถอะนะเมษาจังว่ามานั่งที่เถอะ
ช่างเขาเถอะนะนะนะเราก็ไม่ต้องไปสนใจก็ได้
และนี่เป็นการเดินทางครั้งแรกที่จะข้ามไปที่ชายหาดเพื่อไปทำการแสดงโชว์เจ้าชายฟ้าใสคือเด็กผู้หญิงที่แปลกประหลาดมากที่สุด แต่เธอก็มีน้ำใจและก็มีความสวยงามมากที่สุดเช่นกัน และแล้วก็มาถึงอ่าถึงแล้วทุกคนเอาละทุกคนแยกย้ายกันไปพักที่ห้องได้แล้วก็เอาของไปเก็บนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาแสดงอีกครั้ง แต่ว่าวันนี้คุณครูจะให้ทุก คนนั้นไปเที่ยวทะเลแล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนๆได้นะจ๊ะห้ามทะเลาะกันด้วยนะ
แล้วก็
ไปจัดเดินไปรับกระเป๋ากันอ่ะค่อยๆเดินค่อยๆเดิน แต่แล้วก็มีพนักงานต้อนรับได้ทักเธอไว้ เดี๋ยวก่อนปีกสวยดีนะหนูรู้เลยไหมป้าก็มีปีกแบบนี้เหมือนกันป้าชอบปีกตัวเองที่ไม่เหมือนใครนะ แล้วหนูนี่ไม่ต้องเสียใจที่ปีกตัวเองไม่เหมือนใครถึงปีกหนูจะไม่สวยแต่ว่าหนูเป็นคนสวยนะหนูเนี่ยจะได้เจอเนื้อคู่ที่หล่อมากแล้วก็รวยด้วย
โอ้โหคุณป้าเป็นหมอดูปะเนี่ย ขอบคุณนะคะบ๊ายบายนะ
และเมื่อทุกคนถึงชายหาดอ๋อทุกคนพร้อมหรือยังจ้าเดี๋ยวตอนบ่ายๆเนี่ยจะมาเริ่มการแสดงได้นะ อย่าหายไปจากตรงนี้แล้วกันนะไปเตรียมของก่อนละ
เดี๋ยว ว้าวเมษาจังเราเดินไปเล่นกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวพาฟ้าใสกลับหอพักแป๊บนึงนะ
พี่พิมพ์ไปด้วย
พี่พิมพ์อยากกลับไปเอาของพี่พิมพ์เธอจะอยู่ข้างใครกันแน่ไม่ต้องสารแหน่ไปหาเขาเลยนะมานี่เลยบอกจะอยู่ข้างนิสซี่ไงมานี่มาไปเล่นกับนางฟ้าใสคอร้องล่ะ
เกลียดอะไรฉันกันนักกันหนาวะก็คนเหมือนกันนะถึงฉันจะมีปีกที่ไม่เหมือนพวกเธอก็ตามหยุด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 ทะเลาะกันจ้าสาวๆแยกกลุ่มกันนะจ๊ะไม่ต้องทะเลาะกันจ้ะเพื่อนในกลุ่มต้องแยกกันจ้ะนิสซี่กับพี่พิมพ์มาหา
เมษาจังไปกับฟ้าใสซะ
แล้วพวกเขาก็แยกทางกัน
โอ้ยกว่าจะแยกออกกันมาได้เฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะน่ารักจังเลยอ่ะขออุ้มได้ไหมอ่ะขออุ้มหน่อยชาเขียวปะเนี่ย
ชาเขียวในเรื่องพีไอนี่เอง
สวัสดีขออ้อนหน่อยขออ้อนหน่อยเง
จริงๆแล้วชาเขียวก็มีเจ้าของ
น่ารักที่สุดเลย
เอ๊ว่าแต่ว่าเป็นเจ้าของของใครกันแน่เนี่ย ไหนเจ้าของแก และในที่สุดเจ้าของก็ออกมา
ชาเขียวเฮ้ยชาเขียวมานี่มานี่
โหลูกพ่อหายไปไหนมาเนี่ย
พ่อหล่อมาก
อ๋อนี่ชาเขียวของคุณเหรอคะน่ารักจังเลยนะชอบมาก
ไม่ได้หรอกขอรับไปแล้วนะ
กันไปซะแล้วเห็นได้ขอบคุณเราเลย
เมษาจังว่านะไม่เป็นไรหรอกนะเขาหล่อให้ภัยเถอะ
เฮ้ยเอาจริง
งานจะเริ่มแล้วเรารีบกลับกันเถอะนะ
และแล้วงานก็เริ่มขึ้น
เจ้าชายเสด็จ
โอ้ทุกคนมาครบแล้วนะเอ๊ะเพื่อนหายไปอีกคนนึงไปไหนแล้วเนี่ยฟ้าฟ้าใสเหรอมีใครในนี้เห็นฟ้าใสบ้าง
ไม่เห็นนะคะ
เฮ้ยทำยังไงดีเนี่ยจะถึงเวลาเต้นแล้วเนี่ยเมื่อการแสดงกำลังจะเริ่มแต่ฟ้าใสกลับหายตัวไป
นิสซี่เห็นฟ้าใสไหม
เออนั่นสิไม่ค่อยถูกชะตากันแกล้งกันหรือเปล่าเนี่ย
อะไรอะไรก็จะมีแต่ฉันน่ะหรอฉันไม่ได้แกล้งนะจ๊ะคุณครู
นี่นะเมษาหยุดเลยนะ
ฉันก็ไม่ได้เป็นบ้าจะไปแกล้งขนาดนั้นสักหน่อย
โอ้ยเมษาขอโทษในที่สุดองครักษ์ของเจ้าชายก็มาตามหนูจะถึงเวลาอยู่แล้วนะเฮ้ยมันนอนอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ยตื่นได้แล้วหนูหนูจะถึงเวลาเต้นแล้วนะ หนูไม่ทันแล้วใช่ไหมคะเป็นอะไรเนี่ยทำไมถึงมานอนแบบนี้หนูกินน้ำแก้วนั้นไปแล้วหนูก็สลบอย่าบอกนะว่าสลบอยู่ในห้องนี้นะตายละใครมาแกล้งหนูแบบนี้เนี่ยพี่สละปีกนี้ไปนะปีกนี้จะทำให้เธอไปทันงานเธอบินไปเลยนะ
จริงเหรอคะ
ในที่สุดนางฟ้าองครักษ์องค์นี้ก็ได้มอบปีกที่สวยงามนั้นให้กับฟ้าใส
ขอบคุณนะคะหนูจะไม่ลืมเลย
และในที่สุดเธอก็มาทันงาน
หนูขอโทษ
เรื่องมันเป็นแบบนี้และแล้วเธอก็มาทันการแสดงเดี๋ยวเรื่องอื่นไม่เคลียร์ทีหลัง
เธอรังแกฉันใช่ไหม
เธอใส่ยาสลบในแก้วน้ำนั้นใช่ไหม
นี่ฉันไม่ได้ทำนะนางบ้าอะไรอะไรก็จะโทษแต่ฉันนะใครมันจะไปทำแบบนั้นวะ
ชายเสด็จแล้ว เอ้าตั้งใจหน่อยสิอย่าทะเลาะกันเรื่องอื่นไม่ค่อยทีหลังเร็วๆจัดท่า
สวัสดีครับชาเขียวมาแล้ว
เอ๊ะทำไมคุ้นๆจังเลยอย่าว่านะนี่คือเจ้าชายนะหรอไม่น่าจะใช่มั้งอ๋อฉันจำได้แล้วเจ้ากิ้งก่าตัวนั้นนี่นา
นี่คือสัตว์เลี้ยงของเขาต่างหากจ้ะ
นี่มาแล้วจ้าชายที่มีรูปโฉมงดงามก็ได้ปรากฏกายเอาละจ้าเข้าที่ได้ทำให้เด็กๆทุกคนนั้นต่างตกหลุมรักเขา
ค่ะ ขึ้น
โอ้ยเจ้าชายน่ารักจังเลยอะเป็นแฟนฉันเถอะ
น่ารักมาก เฮ้ยนี่มันคนนั้นนี่
สวัสดีสวัสดีประชาชนฉันเจ้าชายลีออนขอบคุณทุกคนมากที่มาร่วมแสดงวันนี้
เอาละ
เริ่มแสดงได้เหล่านางฟ้าก็ต่างเต้นอย่างเต็มที่การโชว์แสดงผ่านไปฟ้าใสเท่านั้นที่รู้สึกเกรงๆและแล้วเจ้าชายก็ได้มองมาที่ฟ้าใสพร้อมกับบอกฟ้าใสว่าฉันอยากดินเนอร์แล้วก็รับประทานอาหารกับเธอในที่สุดเธอก็คือผู้ถูกเลือก
เออเก่งชะมัดเลย ว้าวอิจฉาฟ้าใสจังเลยเนาะฟ้าใสนี่เก่งจริงๆเลย
ได้ดินเนอร์กับพระองค์ด้วย
ก็แล้วมันทำไมล่ะอย่ามาพูดสามห่าวแบบนี้นะไปไหนก็ไป
ดูเหมือนว่านิสซี่จะไม่พอใจเป็นอย่างมาก
โอ้พระองค์พระองค์เป็นเจ้าของของสัตว์เลี้ยงตัวนี้หรอ
โอ้แล้วทำไมถึงเลือกฟ้าใสให้มาทานข้าวด้วยล่ะ
ก็เพราะเธอมีใจเมตตาช่วยเหลือสัตว์ฉันไว้ไงล่ะวันนั้นฉันยังไม่ได้ขอบคุณเธอเลยเดี๋ยวรอสักครู่นะ
โชคดีจังเลยนะแท้จริงแล้วเจ้าชายลีออนอยากจะขอบคุณนางฟ้าที่ช่วยเหลือเขาไว้ในวันนั้นนั่นเองนี่จะเป็นดอกไม้ให้กับเธอนะขอบคุณมากๆเธอลองดมดูสิไปไปกันเถอะอาหารน่าจะพร้อมแล้วและแล้วเขาทั้งสองคนก็ได้ไปกินอาหารกัน
ว้าวฟ้าใสไม่เคยมากินแบบนี้เลย
นี่มันสุดหรูไปเลยแฮะเธอชอบมันไหมล่ะนี่สำหรับเธอเลยนะฉันเอ็นดูเธอมากๆเลยนะเธอช่างน่ารักเหลือเกินดูเหมือนว่าองค์ชายเนี่ยกำลังตกหลุมรักเธอยังไงอย่างนั้นแหละ
เฮ้ยฉันเกลียดนางนั่นจังเลยได้ยินข่าวว่ามันจะไปกินข้าวกันเหรอ
คอยดูเธอฉันจะหาทางแกล้งมันให้ได้อุ๊ยแกล้งตกน้ำให้เจ้าชายมาช่วยดีกว่าและแล้วนิสซี่ก็ทำการแผนร้ายเธอก็ได้กระโดดน้ำลงไปในทะเล
ช่วยด้วยช่วยด้วยฉันจมน้ำเจ้าชายลีออนหนูจะจมน้ำแล้วช่วยด้วย
แต่ด้วยความเป็นคนมีความเมตตานางฟ้าหูเธอจะมีลักษณะพิเศษคือได้ยินเสียงคนขอความช่วยเหลือไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครเธอก็พร้อมที่จะลงไปช่วยทันที
ตา อะ เฮ้ยเฮ้ยไหวไหมไหวไหมเร็วๆช่วยด้วยช่วยด้วย
แต่ว่า
แล้วแกจะมาช่วยฉันทำไมเนี่ยทำไมไม่เป็นพี่ลีออน
เอ้าก็คนมาช่วยแท้ๆ
อะไรกันเนี่ย
ดูเหมือนว่านิสซี่จะไม่พอใจที่ฟ้าใสเข้ามาช่วย
เอาจริงๆไหมฉันกลัวเธอตายจริงๆนะ
นี่เธอเป็นห่วงฉันจริงๆเหรอ
โอ้ยแต่ก็ไม่ต้องมาช่วยฉันก็ได้ไหมเนี่ย
นิสซี่ทั้งรู้สึกผิดหวังแล้วก็รู้สึกเสียใจที่ทำแบบนี้จนกระทั่งเจ้าชายเดินมาฉันเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วนิสซี่เธอควรเป็นเพื่อนที่ดีของฟ้าใสสิมามานี่มาไปกินข้าวกับพวกฉันเนี่ยปะมาเคลียร์กันซิทำไมเป็นแบบนี้และแล้วเจ้าชายก็ได้เรียกคุยทั้งสองคนแล้วเจ้าชายก็ได้บอกให้ทั้งสองคนนี้ขอโทษกันและก็ให้ทั้งสองเป็นเพื่อนกันในที่สุดวันต่อมาพวกเขาทั้งสองคนก็เล่นด้วยกัน
นี้ เออ และแล้ว อะไรกันเนี่ยดีกันแล้วเหรอ
เฮ้เย่เย่สนุกจังเลยนั่นสิจนกระทั่งเมษามา
นั่น อืมนั่นฟ้าใสนี่เอ๊ะทำไมดีกันแล้วอะอะไรกันเนี่ยอ้าวเมษาจังมาเล่นด้วยกันสิตอนนี้พวกเราดีกันแล้วนะพอเล่นกับนิสซี่เนี่ยนิสซี่สนุกมากเลยใช่ฉันก็สนุกเหมือนกันนะเออพวกเธอเล่นเลยนะเมษาจังขอไปพักก่อนดีกว่าว่าเมษาจังง่วง
ใช่ เออ ว่า
คืนต่อมาทั้งสองคนก็ได้ไปหาพระองค์ที่บ้านพักชายหาด
อะ คืนนี้ฟ้าใสว่าชวนพระองค์ไปเที่ยวกันดีกว่าว่าแต่ว่าเจ้าชายทำอะไรอยู่นะตื่นหรือยังนะเฮ้ยอะไรเนี่ย
แต่แล้วภาพที่พบกับเป็น
ชายลีออนทำไมทำแบบนี้เฮ้ยฟ้าใสนิสซี่โอ้ยขอโทษ
ฮะ นี่อะไรกันเมษาจัง นี่เธอหักหลังฉันเหรอ เฮ้ยเกิดเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยทำไมเธอทำกับเพื่อนแบบนี้ล่ะ
เมษาจังร้ายที่สุดเลยอะเจ้าชายด้วยทำไมเจ้าชายทำตัวแบบนี้เนี่ย
เจ้าชายหมายความว่ายังไงกัน ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เมษาจังไม่ได้ทำนะ จริง ๆ แล้วเธอก็เป็นแค่เพื่อนปลอมนะสินะ <laughs> นิเซ่ฟ้าใสเสียใจเหมือนกันนะ ฟ้าใสเสียใจมากเธอก็รีบออกจากตรงนี้ไปแล้วก็เจ้าชายก็เลยได้ตามมางอแล้วก็อธิบายให้ฟังทุกอย่าง จริงนะ จริง ๆ แล้วอ่ะฉันสลบไปก่อนหน้านี้เออฟังฉันก่อนสิฉันน่ะรักเธอคนเดียวเลยนะ ขอร้องล่ะฟ้าใสฟังฉันนะและแล้วฟ้าใสก็ได้ยอมฟังเหตุการณ์ที่เจ้าชายจะเล่าตอนนี้ เลยทำให้รู้ว่าเจ้าชายนั้นโดนวางยาสลบ
แล้วจริง ๆ แล้วคนร้ายก็คือ
เมษาจังนั่นเองค่ะ เธอก็ได้เล่าทุกอย่างให้กับเจ้าชายแล้วก็เพื่อนฟังว่าตัวเองนี่แหละเป็นคนทำทุกอย่าง เป็นคนทำเองฉันขอโทษฉันจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ เพราะว่าฉันชอบเจ้าชายมากเกินไปขอโทษด้วยนะ แล้วก็เรื่องวันนั้นด้วยที่เธอไปเต้นสายอ่ะ ฉันเป็นคนทำเองเลยขอโทษด้วยนะฟ้าใส เมษาจังรู้ตั้งแต่วันแรกแล้วว่าเจ้าชายนะชอบฟ้าใสมาก ฉันก็เลยเอายาสลบใส่ในน้ำแล้วก็ให้ฟ้าใสกินนั่นแหละ เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แต่ในที่สุดแล้วเจ้าชายก็เลือกฟ้าใส และฟ้าใสก็รับรู้เรื่องราวทั้งหมด เธอก็ได้อภัยให้กับเมษาจัง และแล้วพวกเขาก็สมหวังกันในที่สุด ส่วนนิสซี่ก็กลายมาเป็นเพื่อนสนิทฟ้าใสแทนเมษาจัง ส่วนเมษาจังก็ต้องไปเข้าคุกนางฟ้าเพื่อไปทำตัวใหม่ และก็อย่าทำแบบนี้กับใครอีก
โอ้ยเจ้าชายลีออนน่ารักที่สุดเลย ฟ้าใสดีใจมากเลยอะ
ฉันก็ดีใจเหมือนกันนะงั้นเราไปแต่งงานกันเถอะ จบแล้วค่ะทุกคน
เฮ้ยชาเขียวสนุกไหมจ๊ะ อุ้ยน่ารักจังเลยชาเขียวชี
ขออ้อนหน่อย
ลืมบอกเลยว่าโอเคละครจบแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันเรื่องหน้าเลยนะ วันนี้พี่อายกับชาเขียวก็ขออนุญาตลาไปก่อนบุยบุยนะ
Candy Pinky.